คุณผู้ชมคะกำลังมีการเดินหน้าอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กันอยู่นะคะหนึ่งในประเด็นที่อภิปรายกันก็คืองบประมาณของ สวทช ค่ะหน่วยงานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ขนาดใหญ่ของประเทศนะคะภายใต้สังกัดของกระทรวงวิทยาศาสตร์ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของ สวทช ร่วมใจกันแต่งชุดดำนะคะเพื่อประท้วงและตั้งคำถามถึงเจ้ากระทรวงโดยตรงนะคะว่าสำหรับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นว่าอาจจะมีการตัดลดงบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพราะว่า สวทช ทำงานได้ไม่ตรงตามเป้าหมายหรือว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองติดตามรายงานจากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
ไทยพีบีเอส ได้รับคลิปวิดีโอนี้จากพนักงานคนหนึ่งในสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช หน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในภาพเมื่อวานนี้จะเห็นว่ามีบุคลากรใน สวทช จำนวนมากแต่งกายชุดดำเพื่อแสดงจุดยืนบางอย่าง วันนี้ทีมข่าวจึงเข้าไปตรวจสอบที่สำนักงาน สวทช พบว่ายังมีพนักงานแต่งกายด้วยชุดสีดำแม้จะไม่ครบทุกคนแต่ก็ถือว่าจำนวนมากอย่างมีนัยสำคัญ พนักงานใน สวทช คนหนึ่งมอบเอกสารฉบับนี้ให้ทีมข่าวเพื่อบ่งบอกที่มาที่ไปของเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน สวทช พบว่ามีการนัดหมายกันแต่งชุดดำด้วยเหตุผลหลายประการ แต่ที่สำคัญที่สุดดูเหมือนจะเป็นการตัดลดงบประมาณของ สวทช ในปีหน้าเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตรวจสอบในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สภาผู้แทนกำลังอภิปรายในขณะนี้พบว่างบประมาณของ สวทช อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทลดลงจากปีที่แล้วที่ได้รับประมาณ สามพันสามร้อย ล้านบาท ผู้อำนวยการ สวทช เชื่อว่างบประมาณที่ถูกปรับลดลงจะกระทบกับพันธกิจหลักของ สวทช
เช่นอุทยานวิทยาศาสตร์เป็นต้นพวกนี้โครงสร้างพื้นฐานก็ต้องใช้เงินเยอะ หรือการสร้าง Pilot Plant ที่จะช่วยให้งานวิจัยของเราเนี่ยใกล้สู่ภาคอุตสาหกรรมมากขึ้นครับ
ถ้าในขั้นแปรยติไม่ได้ตามที่เราวางแผนวางเป้าไว้ทุกๆปีที่ผ่านมาจากกราฟที่มันลงฮวบมาในปีนี้เนี่ยจะส่งผลยังไงครับ
เอ่อก็คงจะต้องเหนื่อยที่จะไปหาเงินจากแหล่งอื่นอีกครับ เช่นว่ารับจ้างวิจัยจากภาคเอกชน หรือว่าไปของบกลางในกรณีที่รัฐบาลมีปัญหาเร่งด่วนและใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีได้ หรือเอ่อเราอาจจะ ก็ทำหลาย ๆ อย่างฮะที่ที่ที่ต้องช่วยกันนะครับ
การตรวจสอบย้อนหลังในรายงานประจำปีของสวทช.พบว่าในรอบ สิบ ปีได้รับงบประมาณส่วนใหญ่จะเกิน สามพัน ล้านบาทบวกลบต่างกันไม่มาก กลายเป็นคำถามจากบุคลากรในสวทช.ถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในฐานะผู้มีอำนาจชี้ขาดการของงบประมาณของสวทช.โดยอ้างถึงนโยบายของรัฐบาลที่เคยแถลงไว้ว่าจะส่งเสริมการลงทุนด้านการวิจัยคิดเป็นร้อยละสองของ จี ดี พี
สำคัญ
ซึ่งเป็นประเด็นที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์อภิปรายในสภาผู้แทนวันนี้
และไม่ได้ให้กำลังใจ กับผู้ที่ทำงานดีให้กับประเทศ สัดส่วน ของการวิจัย ร่วมกับเกษตรกรเนี่ยน่าจะเป็นหัวใจ อย่างเช่นไบโอเทคโนโลยี ต่อจากนี้ไปทุกๆอย่างก็จะเป็น bio biomass bioengineer biomedicine bio อะไร ประเทศไทยเราได้เปรียบ เพราะเราเป็นประเทศเกษตรกรรม ก็อยากจะขอเรียนให้รัฐบาลทราบว่าท่านจัดงบประมาณที่ผิดฝาผิดตัว แล้วยังจะมาคุยว่าสนับสนุนวิจัยและพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี อย่างนี้ไม่ถูกต้องดิฉันไม่สามารถที่จะรับรอง งบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ เพราะ พูดไม่จริงค่ะ แล้วก็จากตัวเลขที่เห็นมันฟ้องอยู่แล้วว่าท่านไม่ได้สนับสนุนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอย่างจริงจังค่ะ
นายวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชี้แจงว่าถูกสำนักงบประมาณหน่วยงานในสำนักนายกรัฐมนตรีตัดงบประมาณของกระทรวงวิทยาศาสตร์เหลือ หนึ่งหมื่น ล้านบาทจึงส่งผลต่องบของสวทช.แต่ย้ำว่าหากงานวิจัยใดที่มีความชัดเจนเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศสามารถของบกลางจากนายกรัฐมนตรีได้ แต่พนักงานสวทช.ส่วนหนึ่งยังเชื่อว่าสวทช.ถูกกลั่นแกล้งโดยที่รัฐมนตรีพยายามให้ข่าวกล่าวหาว่าพนักงานแต่งกายชุดดำเพราะต้องการเงินโบนัส เช่นเดียวกับข้อสังเกตเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นระหว่างรัฐมนตรีกับผู้อำนวยการสวทช.และนี่คือคำชี้แจงเรื่องนี้
นี้ได้ หรือ เอ่อเราอาจจะ ก็ทำหลายๆอย่างนะที่ที่ที่ต้องช่วยกันนะครับ
สุดท้ายครับความสัมพันธ์ระหว่างผอ.กับรัฐมนตรีมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าถึงเป็นจุดเริ่มต้นที่พนักงานกำลังแต่งชุดดำกันที่สวทช.ขณะนี้
อันนี้ไม่ตอบดีกว่า
ไม่ตอบ เดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อได้ไหม โอเคโอเค ไม่ว่าความขัดแย้งในสวทช.มีจุดเริ่มต้นจากการตัดลดงบประมาณจะเป็นเพราะถูกกลั่นแกล้งจากฝ่ายการเมืองอย่างที่พนักงานกล่าวหารัฐมนตรีหรือเพราะงานวิจัยของสวทช.เองไม่เห็นเป็นรูปธรรมทำให้ถูกตัดงบ ทั้งสองเหตุผลดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลดีกับแนวทางการพัฒนาวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยในขณะที่สัดส่วนนักวิจัยไทยต่อประชากรของประเทศยังอยู่ในระดับต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้านทั้งมาเลเซียและสิงคโปร์ วราวิชิมณี ไทยพีบีเอส รายงาน